สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มเป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยตั้งอยู่บนถนนสายลำปางวังเหนือตำบลวิเชียรนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีพื้นที่รับผิดชอบ2อำเภอคืออำเภอแจ้ห่มและอำเภอเมืองปานมีปริมาณเอกสารสิทธิ์จำนวน 68,000 แปลงมีงานจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม 20,000 รายต่อปีการจัดเก็บเงินรายได้ 8 ล้านบาทต่อปี มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 3 ฝ่ายคือฝ่ายทะเบียนฝ่ายรังวัดและฝ่ายอำนวยการภายใต้การควบคุมดูแลของนางสาวธนวรรณ ภัทรวิรุณเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่ม มีบุคลากรเป็นข้าราชการและลูกจ้างจำนวน 19 คนการเดินทางมายังสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มมีรถขนส่งสาธารณะให้บริการตลอดทั้งวันหากจะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวจะมีป้ายบอกทางหรือสามารถใช้ระบบนำทางผ่าน Google Maps ที่ทำการอาคารสำนักงานจะเป็นตึก2ชั้นมีการจัดพื้นที่ให้บริการอย่างเหมาะสมและการเว้นระยะห่างและมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เช่นการตรวจวัดอุณหภูมิอ่างล้างมือและเจลล้างมือเจ้าหน้าที่ทุกคนสวมใส่แมสตลอดเวลาและจัดให้มีแสงสว่างภายในอาคารสำนักงานที่เหมาะสม และเพื่อให้ทราบถึงความต้องการของผู้รับบริการสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มได้มีการประเมินความต้องการและความพึงพอใจของผู้รับบริการโดยการทอดแบบสอบถามในรูปแบบเอกสารและแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสองช่องทางสามารถดำเนินการได้อย่างสะดวกมีการวิเคราะห์ผลการสำรวจและนำไปปรับปรุงการให้บริการ ในส่วนงานบริการประชาชนแบ่งออกเป็นงานด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์งานด้านการรังวัดทำที่และการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินมีป้ายแผนผังการให้บริการป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการและป้ายบอกทิศทางในการเข้าจุดบริการอย่างชัดเจนมีจุดให้บริการ 4 จุดบริการคือ จุดบริการที่ 1 จุดประชาสัมพันธ์มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำตรวจคัดกรองเอกสารก่อนเข้าจุดบริการมีระบบคิวอัตโนมัติในรูปแบบ QR Code สามารถตรวจสอบระยะเวลารอคอยได้จุดบริการที่ 2 ฝ่ายทะเบียนสอบสวนสิทธิและนิติกรรมมี 5 ขั้นตอน 4 จุดบริการจุดบริการที่ 3 งานการเงินรับชำระเงินค่าธรรมเนียมผ่านระบบ Mobile Banking หรือเครื่องชำระเงินสด EDC จุดบริการที่ 4 ฝ่ายรังวัดรับคำขอรังวัดที่ดินและตรวจสอบระวางแผนที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้มารับบริการเช่นเก้าอี้นั่งรอจุดบริการเครื่องดื่มทีวีสัญญาณ Wi-Fi คอมพิวเตอร์และมีรถเข็นที่นั่งพื้นที่จอดรถเข็นสำหรับผู้พิการมีทางลาดที่จอดรถสำหรับผู้พิการป้ายเตือนพื้นที่ต่างระดับและถังขยะเคลื่อนที่ได้มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะไว้บริการประชาชนทั่วไปและห้องน้ำสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุมีอุปกรณ์ในห้องน้ำที่ออกแบบง่ายต่อการใช้งานและมีการติดสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือไว้สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และพื้นที่เขตสูบบุหรี่ไว้ในบริเวณที่เหมาะสม มีการคัดแยกขยะ และมีหน่วยงานเข้ามาจัดเก็บเพื่อนำไปทำลาย มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ และการปลูกต้นไม้รอบอาคารสำนักงาน จัดให้มีป้ายควบคุมการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องปรับอากาศ และการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่าง นอกจากการให้บริการแบบ Walk-in แล้ว สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่ม ยังมีการนำนวัตกรรมให้บริการในรูปแบบออนไลน์ และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการประชาชน สามารถใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง เช่น การให้คำปรึกษาติดตามงาน ผ่านระบบ LINE แจ้ห่ม และ Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่ม การค้นหารูปแบบที่ดินผ่านระบบ LandsMap การตรวจสอบหลักทรัพย์ผ่านระบบ LandsFax การตรวจสอบประกาศจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมผ่านเว็บไซต์กรมที่ดิน eLands Announcement การนัดหมายจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนและการจองคิวนัดรังวัด EQ Lands การใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Smart Lands ซึ่งได้รวบรวมบริการของกรมที่ดินจำนวน 18 บริการไว้ให้บริการแก่ประชาชน การเปิดศูนย์ฮอตไลน์หรือช่องทางการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่าน Call Center หรือ e-Contacts กรมที่ดินตลอด 24 ชั่วโมง และร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่แก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆ นอกเหนือจากภารกิจหลักของหน่วยงาน สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่ม ยังร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ออกให้บริการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับงานที่ดิน เป็นคณะกรรมการตรวจสอบการขออนุญาตนำไม้หวงห้ามออกนอกเขตจังหวัด และคณะกรรมการตามที่อำเภอ และหน่วยงานภายนอกร้องขอ งานบริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่ม เป็นงานที่ต้องปฏิบัติภายใต้ระเบียบข้อกฎหมาย บุคลากรจำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์เป็นที่น่าเชื่อถือ การนำเทคโนโลยีด้านภูมิศาสตร์สารสนเทศ และระบบออนไลน์เข้ามาช่วยในการปฏิบัติงาน จะเป็นการยกระดับคุณภาพการให้บริการ คำนึงถึงผู้รับบริการให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับบริการ เพื่อนำไปสู่หน่วยงานที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกต่อไป